สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 8 ธันวาคม 2568 วันนี้พูดเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับ เดือนนี้เดือนธันวาคม 2568 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินพิเศษผู้สูงอายุจ่ายวันไหน ชมและฟังรายละเอียดครับ สำหรับเดือนธันวาคม 2568 ครับ ผู้สูงอายุรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โอนพรุ่งนี้นะครับวันที่ 9 ธันวาคม 2568 600 บาท 700 บาท 800 บาท 1,000 บาท ตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุรับอัตราเดิมนะครับ โอนเข้าบัญชีธนาคารบัญชีที่เคยรับทุกเดือนนั่นแหละครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนนี้เดือนธันวาโอนพรุ่งนี้ 9 ธันวาคม 2568 นะครับ ส่วนเงินพิเศษผู้สูงอายุนะครับ อันนี้จะได้เฉพาะผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ100ถึง800 ซึ่งวันที่ 24 ธันวาคม 68 เป็นการโอนเงินรอบเก็บตกครั้งที่ 3 โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลักนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็ไปผูกพร้อมเพย์ไม่เกิน 19 ธันวาคม 2568 จึงจะได้เงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลักนะครับ ส่วนใครไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ เงินก็จะโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่ใช้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกเดือนแหละครับ เฉพาะงวด 24 ธันวาคมนี้นะครับ เขาจะโอนพิเศษโอนเข้าบัญชีที่ใช้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกเดือนนั่นแหละครับ ใครไม่ยอมผูกพร้อมเพย์นะครับ เงินนี้เขาโอนไปแล้วนะครับ ผู้สูงอายุนี่ในเดือนกันยายน 68 นะครับ ก็ยังมีคนโอนไม่สำเร็จเพราะ ไม่ผูกพร้อมเพย์เขาก็มาโอนเก็บตกครั้งที่ 1 24 ธันวาคม 68 ในกลุ่มที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ช้านะครับ ก็จะมีคนไม่ได้เงินอีก เขาก็เปิดโอกาสให้ผูกพร้อมเพย์อีก และโอนเก็บตกครั้งที่ 2 24 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา และครั้งที่ 3 ครั้งสุดท้ายจะโอน 24 ธันวาคม 68 นะครับ ซึ่ง ก็เหลือไม่มากนะครับ ส่วนใหญ่ก็ได้ไปหมดแล้ว นะครับ ก็ คนที่ได้ 800 เต็มก็คือคนเกิดก่อนเดือนกุมภาพันธ์ 2508 เฉพาะผู้สูงอายุมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เกิดก่อนเดือนกุมภาพันธ์ 2508 ได้ 800 เต็ม เกิดกุมภาพันธ์ 2508 ได้ 700 มีนาคม 2508 ได้ 600 เมษายน 2508 ได้ 500 พฤษภาคม 2508 ได้ 400 มิถุนายน 2508 ได้ 300 กรกฎาคม 2508 ได้ 200 เกิดเดือนสิงหาคม 2508 ได้ 100 เกิดหลังเดือนสิงหาคม 2508 ยังไม่ได้เงินนี้นะครับ ก็ รอบ 24 ธันวาคมเป็นการโอนเงินรอบเก็บตกรอบสุดท้ายผูกพร้อมเพย์นะครับ เพราะว่าเงินชนิดนี้ถ้าเกิดมีอีกในปี 2569 เขาโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลักนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าใครไม่สะดวกไปผูกพร้อมเพย์รอบนี้โอนเก็บตกรอบสุดท้ายคนที่ยังไม่ได้นะครับ ก็จะโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกเดือนนั่นแหละครับ อันนี้ก็คือเงิน เล่าให้ฟังวันนี้ 2 เรื่องก็คือ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปกติรับพรุ่งนี้ 9 ธันวาคม 68 และเงินพิเศษ ผู้สูงอายุมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มที่ยังโอนไม่สำเร็จโอนเก็บตก 24 ธันวาคม 2568 ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ